สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motor Vibes ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆรถรุ่นล่าสุดและทุกความเคลื่อนไหวในโลกออโต้ วันนี้เรามีรถกระบะที่หลายคนรอคอย รุ่นที่ดังที่สุดในไทยและเป็นกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ประหยัดทนทานและดูหล่อทุกเจเนอเรชันนั่นก็คือ All New Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้ได้เปิดตัวพร้อมดีไซน์ใหม่ เครื่องยนต์ปรับปรุงใหม่เทคโนโลยีจัดเต็มและ feeling การขับขี่ที่ดีขึ้นแบบรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ขึ้นรถ ถ้าคุณเป็นแฟนกระบะอีซูซุหรือกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์งานหนัก แต่ก็ต้องเท่และล้ำสมัยบนท้องถนน คลิปนี้ต้องดูให้จบนะครับ เพราะเราได้รวบรวมทุก detail ของ D-Max 2026 มาให้ครบทั้งดีไซน์ใหม่สมรรถนะระบบความปลอดภัยช่วงล่างฟีเจอร์ภายในไปจนถึงการใช้งานจริงรับรองว่าครบที่สุด เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอก All New Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมหน้าตาที่ดุดันขึ้นอย่างชัดเจน ไฟหน้าแบบดีไซน์ใหม่ทรงเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ Full LED ที่ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากมากกระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นเส้นสายคมกริบทำให้หน้ารถดูทันสมัยกว่าเดิมเยอะ บอกเลยว่าแค่เห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่านี่คือเจเนอเรชันใหม่ของ Isuzu อย่างแท้จริง ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีมัดกล้ามเพิ่มขึ้นทำให้ตัวรถดูมีพลังและมั่นคงโดยเฉพาะในรุ่น V-Cross ที่เสริมชุดแต่งลุยๆ บอกเลยว่าหล่อแบบพร้อมลุยเต็มร้อย ด้านข้างของตัวรถมีการปรับเส้นสายใหม่ให้ดูสปอร์ตขึ้น เพิ่มมิติความบึกบึนส่วนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดตั้งแต่ 17 ถึง 20 นิ้วตามรุ่นย่อยต่างๆ ซึ่งถ้าคุณเลือกตัวท็อปล้อใหญ่เต็มซุ้มพร้อมยาง all terrain บอกเลยว่าภาพรวมมันดูแบบพรีเมียมมากมากส่วนท้ายรถไฟท้าย LED ดีไซน์เรียบหรูแต่ดูแข็งแรงมีความรู้สึกเป็นกระบะสมัยใหม่จริงๆ ต่อมามาดูกันที่ภายใน All New D-Max 2026 Isuzu ทำการบ้านมาแบบละเอียดมาก ห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งแผงคอนโซล หน้าจอมัลติมีเดียพวงมาลัยเบาะนั่งทุกอย่างดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมชนิดคนละเรื่อง หน้าจอกลางขนาดใหญ่สุด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวภาพคมลื่นและใช้งานง่ายมากบอกเลยว่าเทียบชั้นรถ SUV ได้เลย แผงหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ที่ดูทันสมัยและอ่านง่ายสามารถปรับธีมการแสดงผลได้หลายแบบ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต จับถนัดมือมากขึ้นส่วนเบาะนั่งดีไซน์ใหม่รองรับสรีระดีกว่าเดิมนั่งไกลๆไม่เมื่อยง่าย และยังมีระบบระบายอากาศในเบาะเพิ่มความสบายแบบรถหรูซึ่งปกติไม่ค่อยเจอในกระบะระดับนี้ ภายในยังเก็บเสียงดีขึ้นชัดเจนเดินทางไกลได้แบบสบายกว่าเดิมเยอะ หลายคนที่เคยบอกว่า D-Max เสียงเครื่องดังตอนนี้รุ่น 2026 บอกเลยว่าลืมภาพนั้นไปได้เลยเพราะ Isuzu ปรับทั้งฉนวนแผงพื้นและการจูนเสียงเครื่องยนต์ใหม่ทำให้รู้สึกพรีเมียมจริงๆ เข้าสู่หัวใจหลักของรถเครื่องยนต์ All New Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมดีเซลปรับปรุงใหม่ทั้ง 1.9 และ 3.0 ลิตรแบบเทอร์โบที่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดเหมือนเดิม รุ่น 1.9 รีดแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นทำให้ตอบสนองดีขึ้นเวลาเร่งแซงหรือบรรทุกหนักก็ทำได้สบาย ส่วนเครื่อง 3.0 ก็ถูกอัปเกรดใหม่ให้มีกำลังมากขึ้น โดยเฉพาะแรงบิดช่วงต้นที่มาไวขึ้นทำให้เหมาะกับทั้งการลุยและใช้งานงานหนักจริง ๆ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดได้รับการจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ลื่นกว่าเดิม รอบนิ่งใช้แล้วรู้สึกได้เลยว่าเกียร์ฉลาดขึ้น ปรับตัวตามน้ำหนักเท้าเราได้ดี ส่วนระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็มีการอัปเกรดให้ทำงานเร็วขึ้น และสามารถสลับโหมดได้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ลุยได้มันและมั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างของ All New D-Max 2026 ถือเป็นอีกจุดที่พัฒนาเยอะมาก Isuzu ปรับโช้คและจุดยึดใหม่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การเกาะถนนดีขึ้น โดยเฉพาะในโค้งความเร็วสูงรู้สึกมั่นคงแต่ไม่กระด้างจนเกินไป ขับในเมืองก็นุ่มขึ้นขับทางไกลก็มั่นใจและขับลุยก็ไหวแบบจริงจังโดยเฉพาะรุ่น V-Cross ที่ช่วงล่างจูนแบบออฟโรดมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย All New D-Max 2026 มาพร้อมระบบ ADAS ชุดใหญ่เต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบดึงกลับอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันราดาร์ใหม่ที่ตรวจจับได้ไกลขึ้นและแม่นขึ้น กล้องรอบคัน 360 องศาชัดขึ้นมากทั้งกลางวันกลางคืนกลับรถหรือเข้าจอดง่ายกว่าเดิมเยอะ และที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในมุมอับที่แม่นขึ้น พร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ที่ทำให้การเข้าจอดง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะมือใหม่หรือคนที่ใช้รถในเมืองบ่อยๆ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆ แล้ว All New D-Max 2026 เหมาะกับใคร บอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งคนทำงานคนเดินทางไกล และคนที่ต้องการกระบะไว้ใช้ทั่วไป เพราะมันเป็นรถที่สมดุลมากทั้งอึดประหยัดทนขับดีห้องโดยสารพรีเมียม และความปลอดภัยแน่นๆ และยังเหมาะกับคนที่ชอบรถลุยชอบไปเที่ยวชอบแต่งรถเพราะโครงสร้างใหม่ของ D-Max รุ่นนี้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้เยอะกว่าเดิมด้วย Isuzu ยังให้ความสำคัญกับค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพง อะไหล่หาง่ายและประหยัดน้ำมันเหมือนเดิม ซึ่งเป็นจุดขายใหญ่ของแบรนด์นี้ ที่ทำให้คนไทยเชื่อใจมาตลอดและในรุ่น 2026 ก็ยังคงจุดเด่นนี้ไว้ครบถ้วน ปิดท้ายด้วยประสบการณ์การขับขี่ เมื่อได้ลองขับจริงๆจะ